มาแล้ว 10 อันดับ เลขเด็ดขายดีประจำงวด 1 กันยายน 2567 พ่อค้าหวยบอก เลขดังงวดนี้ กับเลขมงคล โดนคอหวยกว้านซื้อเกลี้ยงแผง วันที่ 31 สิงหาคม 2567 มีการสำรวจแผงขายลอตเตอรี่ บางแห่งในกรุงเทพมหานคร รวมถึงพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าจรที่เดินขาย พบว่าบรรยากาศในการซื้อขาย สลากกินแบ่ง นั้นเป็นไปอย่างคึกคัก โดยหวยงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะมีการออกรางวัล ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับลอตเตอรี่ที่ขายดีส่วนใหญ่เป็นเลขดัง รวมทั้งเลขมงคล ก็พบว่าขายดีไม่แพ้กัน จนราคาพุ่งสูงเกือบเท่าตัว ทำให้หมดเกลี้ยงแผงแล้ว เมื่อสำรวจ 10 อันดับลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัวที่โด่งดังในโลกโซเชียล มีดังนี้ 79 31 89 92 72 95 09 57 91 01 เลขมงคล 73 72 95 59 728 902 812 475 904 972 495 เลขนายกอิง 31 13 38 813 831 หวยสัญจร จังหวัดร้อยเอ็ด 57 60 01 10 101 เลขปฏิทินจีน 532 321 32 53 หลักกิโลเฮียน 279 78 87 เลขจากแม่ค้าหวยร้อยเอ็ด 10 01 101 หวยไทยรัฐ 1 8 4 7 2 อย่างไรก็ตาม สามารถชมถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ผ่านช่องทางไลฟ์สดของ YouTube VAR99 ได้ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา เป็นต้นไป หรือตรวจหวย 1 กันยายน 2567 ทุกรางวัลได้ที่ www.var99.com